วันที่ 5 สิงหาคม 2010 เหมืองซานโฮเซในเขตทุรกันดารของประเทศชิลีเกิดการสั่นไหวอย่างรุนแรง และลึกลงไปใต้ดินกว่า 2,000 ฟุต คนงานเหมืองที่กำลังทำงานอยู่ต่างพากันหนีตายจากชั้นใต้ดิน แต่มันไม่ทันเสียแล้ว และนี่คือมหากาพย์แห่งการช่วยชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของโลก นี่คือเรื่องราวของพวกเขา 33 คนเหมืองแห่งซานโฮเซ จากเหตุการณ์ตึกถล่มที่กรุงเทพที่ผ่านมานี้นะครับ ซึ่งทำให้มี ผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากนะครับ ทำให้นึกย้อนไปถึงเหตุการณ์ที่เคย เกิดขึ้นมาแล้วเมื่อสัก10 กว่าปีที่ผ่านมานะครับที่ต่างประเทศนั่นคือเหตุการณ์ เหมืองถล่มที่ชิลีนะครับซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยถือว่าเป็น เหตุการณ์ที่ ต้องมีการกู้ภัยกันครั้งใหญ่ระดับโลกกันเลยทีเดียว นะครับซึ่งก็มีวิศวกรนายช่างชาวไทยของเรานี่แหละ ที่ได้มีโอกาสเข้าไปช่วยเหลือในภารกิจการกู้ภัยในครั้งนั้นด้วย หลายท่านคงจะยังพอจำกันได้นะครับ และก็บางท่านอาจจะลืมเลือนไปบ้าง วันนี้ลุงเอ็ด เกร็ดชีวิตก็เลยอยากนำเรื่องราวเหตุการณ์เหมืองถล่มที่ชิลีในครั้งนั้นเนี่ยกลับมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการ อุทิศให้กับ เหตุการณ์ตึกถล่มที่บ้านเรา ที่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตแล้วก็มีความเสียหายจำนวนมากมายนะครับ ซึ่งก็หวังว่าหลังจากการกู้ชีพกู้ภัยต่างๆเสร็จสิ้นเรียบร้อยไปแล้วเนี่ย คงจะได้มีการ ตรวจสอบทวนความหาตัวการผู้กระทำความผิดที่จะต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์นี้อย่างยุติธรรมนะครับ อย่าให้ได้เหมือน ซ้ำรอยกับเหตุการณ์เหมืองถล่มที่ชิลี ในช่วงสุดท้ายของเหตุการณ์ทั้งหมดหลังผ่านการกู้ภัยไปแล้ว ซึ่งทุกท่านจะได้ชมดังต่อไปนี้ครับ เมื่อเวลาประมาณ 14 นาฬิกาของวันที่ 5 สิงหาคม ปี 2010 ระหว่างที่คนงานเหมืองซานโฮเซ่เหมืองทองและทองแดงของเอกชนแห่งหนึ่งในประเทศชิลีกำลังรอรถบรรทุกเพื่อพาพวกเขากลับขึ้นมาจากอุโมงค์ใต้ดิน จู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงแตกเบาๆจากโขดหินภายในเหมือง เสียงของมันค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างผิดปกติ ไม่นานก็มีเสียงดังกึกก้องอย่างน่าตกใจคล้ายเสียงระเบิด ทันใดนั้นคนงานที่รอรถอยู่ที่เหมืองชั้นบนต่างถูกแรงกระแทกตกลงมาสู่พื้นอุโมงค์ชั้นล่าง ปล่องทางเข้าออกถล่มลงมาพร้อมหินขนาดยักษ์หนักกว่า 700,000 ตันหล่นลงมาปิดทางเข้าออกอย่างคาดไม่ถึง พวกเขาต่างวิ่งหนีตายไปคนละทิศคนละทางและต้องติดอยู่ใต้ดินภายในเหมืองลึกกลางทะเลทรายอาตากามาที่มีสภาพแวดล้อมสุดโหดมีอากาศร้อนจัดและแห้งแล้งที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ในระหว่างเกิดเหตุมีคนงานบางส่วนสามารถหนีออกมาได้ทัน พวกเขารีบหนีออกไปเพื่อแจ้งข่าวเหมืองถล่มให้กับญาติพี่น้องของคนทำเหมืองและสื่อได้ทราบก่อนที่ทางบริษัทเจ้าของเหมืองจะพยายามปิดข่าว เพราะเหมืองแห่งนี้เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาแล้วหลายครั้งเพียงแต่ไม่รุนแรงเท่านี้ ทางเจ้าของเหมืองไม่ได้เร่งในการค้นหาหรือให้การช่วยเหลือแต่ประการใด ทำให้คนงานเหมืองต้องติดอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินนานหลายชั่วโมงโดยไม่มีใครรู้ ตามข้อบังคับของการทำเหมืองแล้วจะต้องมีการจัดทำพื้นที่ปลอดภัยที่เรียกว่า The Refuge ซึ่งเป็นอุโมงค์นิรภัยเล็กๆเพื่อเป็นพื้นที่หลบภัยฉุกเฉินสำหรับสถานการณ์ลักษณะเช่นนี้ พื้นที่ตรงนี้จะมีอากาศจากภายนอกถูกสูบเข้ามาให้คนที่ติดอยู่สามารถหายใจได้ และมีอาหารน้ำดื่มยาและอุปกรณ์ปฐมพยาบาลฉุกเฉินเก็บสำรองไว้ในตู้เหล็ก หัวหน้างานหลุยอูซัวที่ติดอยู่ภายในเหมืองพร้อมกับลูกน้องของเขา ได้สั่งให้คนงานทุกคนที่ติดอยู่ไปหลบภัยร่วมกันในเดอะเลฟุตอูซัวได้เริ่มนับจำนวนพร้อมขานชื่อคนงาน เขานับรวมได้ทั้งหมด33 คน เมื่อทางออกที่มีอยู่เพียงทางเดียวถูกปิดสนิท คนงานบางส่วนรู้ว่าพวกเขาสามารถหนีออกไปได้ผ่านทางช่องระบายอากาศภายในอุโมงค์นิรภัยแห่งนี้ซึ่งมันจะมีบันไดสำหรับใช้ปีนออกไป เพื่อตรวจสอบเรื่องนี้คนงานกลุ่มเล็กๆจึงได้ออกค้นหาบันไดดังกล่าว แต่เมื่อพวกเขาพบมันและปีนเข้าไปภายในช่องระบายอากาศนั้นพวกเขาก็ต้องตกตะลึงเมื่อพบว่าบันไดที่มีอยู่นั้นมันขึ้นไปได้เพียงไม่กี่เมตรเท่านั้นเอง ความตื่นตระหนกและผิดหวังผุดขึ้นในใจของพวกเขาอย่างบอกไม่ถูก ในขณะที่คนงานติดอยู่ในเหมืองข่าวเหมืองถล่มที่ค่อยๆแพร่ออกไปจากปากต่อปากจากญาติพี่น้องสู่ญาติพี่น้องและสู่สื่อในท้องถิ่น5 ชั่วโมงหลังเหมืองถล่มเจ้าของเหมืองจึงจำเป็นต้องโทรศัพท์หาเจ้าหน้าที่เพื่อแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือในที่สุด ข่าวนี้ถูกส่งไปยังหน่วยดับเพลิงในพื้นที่และส่งต่อไปจนถึงรัฐมนตรีกระทรวงเหมืองแร่ของชิลีลอเรนโกบอเขารีบรายงานเหตุการณ์นี้ถึงประธานาธิบดีเซบาสเตียนปิเนลา รัฐบาลจึงได้ส่งรัฐมนตรีลอเรนซ์โกบอและกองกำลังกู้ภัยพิเศษมาที่บริเวณเกิดเหตุพร้อมทั้งตั้งฐานปฏิบัติการที่นั่นโดยหวังว่าจะสามารถช่วยเหลือคนงานเหมืองที่ติดอยู่ได้โดยเร็ว โกบอและหน่วยกู้ภัยใช้แนวคิดเดียวกันกับที่คนงานเหมืองทำนั่นคือการส่งนักปีนเขากู้ภัยลงไปทางปล่องระบายอากาศเพื่อเข้าไปช่วยพวกเขา แต่มันไม่ง่ายเช่นนั้น เมื่อทีมกู้ภัยไต่ลงไปถึงระดับความสูง 268 เมตรจากระดับน้ำทะเลมันก็เกิดรอยแตกร้าวขึ้นที่ผนังปล่องระบายอากาศนั้น ทำให้นักกู้ภัยตกอยู่ในอันตรายเสียเอง พวกเขาต้องเผชิญกับหินถล่มกองหินและเศษซากล่วงหล่นลงมากระแทกพวกเขาจนอาจเป็นอันตรายได้ เหล่านักกู้ภัยจึงต้องล่าถอยกลับขึ้นมาก่อนแสดงให้เห็นถึงช่องระบายอากาศที่ไม่มั่นคงแข็งแรงมันพร้อมจะถล่มลงได้ทุกเมื่อจึงไม่ปลอดภัยที่จะใช้ในการกู้ภัย โกบอและทีมงานเหลือทางเลือกเพียงทางเดียวนั่นคือการขุดเจาะลงไปในจุดที่คาดว่าคนงานเหมืองจะไปหลบภัยอยู่ พวกเขาจึงเริ่มปฏิบัติการขุดเจาะทันที ส่วนในอุโมงค์ใต้ดินนั้นหัวหน้างานลุยอูซัวในฐานะคนงานเหมืองที่มีประสบการณ์เขารู้ดีว่าพวกเขาต้องติดอยู่ในนี้เป็นเวลานานอย่างแน่นอนกว่าจะได้รับการช่วยเหลือถ้ามี เขาจึงประกาศต่อหน้าเพื่อนๆคนงานว่าตั้งแต่นี้เขาไม่ใช่หัวหน้าอีกต่อไป และพวกเราจะต้องปฏิบัติต่อกันอย่างเท่าเทียมเพื่อช่วยกันเอาชีวิตรอดออกจากสถานการณ์นี้ให้ได้ พวกเขารีบตรวจสอบค้นหาอุปกรณ์และสิ่งจำเป็นต่างๆทั้งอาหารน้ำดื่มไฟฟ้าในอุโมงค์นิรภัยแห่งนี้ซึ่งมันจะกลายเป็นบ้านของพวกเขาในไม่ช้า ไม่นานหลังการค้นหาและรวบรวมสิ่งของจำเป็นคนงานก็ต้องพบกับความผิดหวังอีกครั้งเมื่อพวกเขาพบว่ามีอาหารพอเลี้ยงคนงานได้ประมาณ2 วันเท่านั้น มีเพียงปลาแซลมอน1กระป๋องลูกพีช1กระป๋องถั่วลันเตา1กระป๋องปลาทูน่า8กระป๋องคุกกี้93แพ็คนมข้นหวานที่หมดอายุแล้ว24 ลิตรน้ำเปล่าบรรจุขวด10 ขวดอุปกรณ์พยาบาลและยาบางชนิดที่ก็หมดอายุแล้วเช่นกัน พวกเขาจำเป็นต้องจัดสรรปันส่วนเสบียงที่มีให้กับผู้ชาย 33 คนให้สามารถกินไปได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทุกคนจึงตกลงกันว่าจะกินอาหารเพียง1มื้อต่อวัน ประกอบด้วยคุกกี้1ชิ้นและทูน่า1ช้อน ผสมกับน้ำอุ่นกินแทนน้ำซุปเท่านั้น โชคดีที่พวกเขาไม่มีปัญหาเรื่องน้ำดื่ม เพราะนอกจากจะมีน้ำสะอาดบรรจุขวด10ขวดแล้ว ยังมีถังเก็บน้ำจืดขนาดใหญ่อยู่ใกล้ๆอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งมันมีไว้เพื่อใช้ในการทำเหมือง แม้มันจะไม่น่าดื่มนักก็ตามที เพราะมันปนเปื้อนละอองน้ำมันและฝุ่นผงต่างๆ แต่พวกเขาก็สามารถดัดแปลงอุปกรณ์และเศษวัสดุที่มีเพื่อใช้ในการกรองน้ำให้สะอาดขึ้นได้ โดยแผนการจัดสรรอาหารและน้ำดื่มนี้ทำให้คนงานเหมืองสามารถอยู่ใต้ดินนี้ไปได้อีกสักระยะหนึ่ง และคนงานเหมืองคนหนึ่งซึ่งเป็นช่างไฟฟ้าก็สามารถคิดหาวิธีชาร์จไฟฉายและเพิ่มแสงสว่างให้กับอุโมงค์ที่พักนี้ได้ โดยเชื่อมต่อสายไฟเข้ากับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ของรถที่ติดค้างอยู่ในบริเวณนี้ เมื่อเมืองเล็กๆใต้ดินค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างหลวมๆ เมืองบนดินที่บริเวณหน้าเหมืองก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นเช่นกัน จากบรรดาญาติพี่น้องของผู้ประสบภัย เจ้าหน้าที่กู้ภัยของรัฐ สื่อ และประชาชนผู้สนใจที่มาเฝ้าติดตามดู หนึ่งในบุคคลที่มีบทบาทในการเรียกร้องขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลคือมาเรียเซโกเวีย พี่สาวคนหนึ่งของคนงานเหมืองที่ติดอยู่ใต้ดิน เธอเริ่มทำหน้าที่แทนสมาชิกในครอบครัวของคนงานเหมืองคนอื่นๆ โดยเรียกร้องความช่วยเหลืออย่างจริงจัง และขอทราบข้อมูลที่เป็นจริงจากเจ้าหน้าที่ และเรียกร้องให้สื่อช่วยทำข่าวของพวกเขา โดยเธอประกาศว่าครอบครัวต่างๆ จะตั้งแคมป์รออยู่ด้านนอกเหมืองนี้ จนกว่าคนที่พวกเขารักจะได้กลับขึ้นมา ทุกคนทุกครอบครัวเริ่มมีการตั้งเต็นท์และทำอาหารแจกจ่ายกัน พร้อมนอนเฝ้าอยู่ที่นั่นอย่างไม่ย่อท้อทุกวันที่ผ่านไปเต็นท์ต่างๆก็ค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเมืองย่อมๆ และผู้ที่มาพักอาศัยก็ตัดสินใจตั้งชื่อพื้นที่ตรงนี้ว่าแคมป์โฮป ขณะเดียวกันเซโกเวียก็ได้รับฉายาว่าลาอันคาเดซาหรือนายกเทศมนตรีของแคมป์โฮปนั่นเอง ทางรัฐบาลได้ส่งผู้เชี่ยวชาญด้านการทำเหมืองและการกู้ภัยมากประสบการณ์เข้ามาช่วยเหลือในปฏิบัติการครั้งนี้อีกหนึ่งคน นั่นคืออังเดรซูกาเลส โดยเขาต้องทำงานร่วมกับลอเรนโกบอล รัฐมนตรีกระทรวงเหมืองแร่ของชิลีที่มาบัญชาการการกู้ภัยอยู่หน้างานตั้งแต่แรกแล้วซูกาเลตได้ขอให้โกบอลจัดหาสว่านมาเพิ่มอีกถึง8ตัวเพื่อให้การกู้ภัยมีความรวดเร็วและเพิ่มโอกาสรอดมากขึ้นเพราะเขาเชื่อว่าคนงานเหมืองจะไม่สามารถทนอยู่ใต้ดินแบบนี้ได้นานนักเป้าหมายของการเจาะคือต้องเจาะรูกว้าง32ฟุตลึกลงไปใต้ชั้นหินมากกว่า 2,000 ฟุตเพื่อไปให้ถึงเดอะเลฟุตอุโมงค์นิรภัยที่คาดว่าคนงานเหมืองน่าจะไปหลบอยู่ที่นั่นแต่การขุดเจาะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแม้จะมีอุปกรณ์หัวเจาะที่ดีอย่างไรแต่การขุดเจาะย่อมเกิดการเบี่ยงเบนและคลาดเคลื่อนไปได้เสมอแม้จะตั้งแท่นบนผิวดินให้ตรงตามตำแหน่งที่ต้องการแล้วก็ตาม พวกเขาเร่งมือและทุ่มเทความหวังทั้งหมดให้กับการขุดเจาะ แต่ทุกอย่างก็ยังไม่ดีขึ้น3วันหลังจากการขุดเจาะแม้จะขุดลงไปได้ลึกแล้วก็ตามแต่ทิศทางกลับเบี่ยงเบนออกไปจากเป้าหมายที่ต้องการอย่างมากทำให้ไม่สามารถเข้าถึงอุโมงค์นิรภัยใต้ดินได้ พวกเขาจึงต้องเริ่มขุดกันใหม่และหาพิกัดใหม่เพื่อให้ตรงตำแหน่งที่ต้องการมากที่สุด เวลาผ่านไปอีกหลายวันจนหน่วยกู้ภัยเชื่อว่าคนงานเหมืองที่ติดอยู่ใต้ดินน่าจะเสียชีวิตแล้วทั้งหมด แต่โกบอลและสุกาเลตยังไม่หมดความหวังพวกเขายังไม่ยอมแพ้เขาสั่งให้ทีมงานกู้ภัยทำงานต่อไปโดยแทบไม่มีใครเชื่อเลยว่ามันจะไปถึงเป้าหมายได้ แต่จู่ๆสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อสว่านตัวหนึ่งสามารถเจาะเข้าไปถึงอุโมงค์ที่อยู่ใต้ดินได้พวกเขาหยุดการเจาะและเจ้าหน้าที่กู้ภัยคิดว่าเขาได้ยินเสียงเคาะที่หัวสว่านพวกเขาแทบไม่เชื่อหูตัวเองเลยทุกคนโห่ร้องยินดี สุกาเรตสั่งให้ยกเอาสว่านออกแล้วสอดกล้องควบคุมระยะไกลลงไปในรูแทงพวกเขาหันกล้องไปมารอบๆภายในอุโมงค์นั้นเพื่อมองหาสัญญาณของผู้รอดชีวิตแต่โชคร้ายที่พวกเขาไม่พบอะไรเลยนอกจากความว่างเปล่า เพราะมันไม่ใช่จุดที่เป็นพื้นที่อุโมงค์นิรภัย ไม่มีคนงานเหมืองหรือศพของพวกเขาอยู่ในจุดนั้นเลย ทีมกู้ภัยรู้สึกผิดหวังและหดหู่ใจอย่างยิ่งแต่อย่างน้อยก็ยังไม่มีหลักฐานใดชี้ชัดว่าคนงานเหมืองเสียชีวิตแล้ว เสียงเคาะที่พวกเขาได้ยินอาจเป็นเสียงที่เกิดจากการกระทบจากสิ่งอื่นในระหว่างการขุดเจาะ หรือไม่พวกเขาก็หูแว่วไปแล้วหลังจากทำงานติดต่อกันมาอย่างยาวนานหลายวัน อังเดร สุกาเลตเหมือนจะถอดใจ แต่ลอเรนโกบอรัฐมนตรีที่ควบคุมภารกิจอยู่หน้างานยังไม่ยอมแพ้เขาขอให้ทุกคนขุดเจาะต่อไป เพื่อญาติพี่น้องและคนที่รักของคนงานเหมืองที่รอคอยพวกเขาอยู่ที่แคมป์โฮป ส่วนด้านล่างในอุโมงค์นิรภัยใต้ดินคนงานเหมืองทั้ง33คนอยู่ในสภาพย่ำแย่พวกเขาติดอยู่นานกว่า2สัปดาห์แล้ว และเพื่อให้มีชีวิตรอดได้นานขึ้น ตอนนี้พวกเขาจึงต้องลดสัดส่วนการกินอาหารลงอีกเหลือเพียง2วันต่อมื้อเท่านั้น พวกเขาผอมลงไปมากและไม่มีเรี่ยวแรง หลังการขุดเจาะที่ล้มเหลวมาหลายครั้งซูการเรตจึงตัดสินใจใช้วิธีใหม่ที่เสี่ยงอันตรายมากขึ้นสำหรับผู้ที่ติดอยู่ใต้ดินแต่มีความแม่นยำสูง นั่นคือการขุดเจาะให้ช้าลงและค่อยๆวัดตำแหน่งความเบี่ยงเบนที่คลาดเคลื่อนไปทีละนิดทีละนิด พวกเขายอมเสียเวลาเพื่อเพิ่มความแม่นยำให้มากยิ่งขึ้น จนในที่สุดความพยายามอย่างอดทนก็ส่งผลเมื่อสว่านตัวหนึ่งไปถึงอุโมงค์ที่ใกล้เป้าหมายที่คาดว่าพวกเขาน่าจะอยู่ในบริเวณนั้น และอีกครั้งที่นักกู้ภัยคิดว่าพวกเขาได้ยินเสียงเคาะที่สว่าน พวกเขารอฟังเสียงนั้นอย่างใจเย็น จนแน่ใจว่ามีการเคาะอยู่จริงพวกเขาจึงดึงหัวสว่านขึ้นมาเพื่อจะส่งกล้องควบคุมระยะไกลกลับลงไปอีกครั้งและคราวนี้มีบางอย่างที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นเมื่อหัวสว่านที่ดึงกลับขึ้นมามีคราบรอยเปื้อนสีแดงขนาดเท่าฝ่ามือติดอยู่ที่หัวสว่านซึ่งตอนที่เอามาลงไปยังไม่มีสีติด และที่ปลายดอกสว่านมีเศษกระดาษที่ผูกมัดติดไว้ด้วยท่อยางมีข้อความว่า เราปลอดภัยดีในศูนย์พักพิงหมายเลข 33 เสียงโห่ร้องดังขึ้นท่ามกลางเจ้าหน้าที่กู้ภัยอีกครั้งหลังผ่านไปกว่า 17 วันที่ญาติพี่น้องครอบครัวและชาวชิลีทั้งประเทศรวมทั้งผู้คนทั่วโลกที่เฝ้าติดตามผ่านสื่อได้ทราบว่ามีคน 33 คนติดอยู่ใต้ดินและพวกเขายังมีชีวิตรอดอยู่ แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการทำงานจริงเท่านั้น ตอนนี้เมื่อพบคนงานแล้วถึงเวลาที่ต้องติดต่อพวกเขาเป็นอันดับแรก และคิดหาวิธีนำพวกเขาออกมาจริงๆกล้องและโทรศัพท์ชั่วคราวถูกหย่อนลงไปในหลุมเจาะ และประธานาธิบดีชิลีเซบาสเตียนปิเนล่าได้ไปอยู่ที่นั่นเพื่อพูดคุยกับหลุยส์อูชัวหัวหน้าคนงานที่อยู่ในนั้นเพื่อขอทราบสภาพความเป็นอยู่ สุขภาพของคนงานและความต้องการในเบื้องต้นระหว่างรอการช่วยเหลือ ขบวนรถบรรทุกที่ขนอุปกรณ์ทำเหมืองและการขุดเจาะต่างๆเริ่มระดมกันเข้ามาอีกครั้งพวกเขาได้รับเสียงโห่ร้องดังราวกับเป็นวีรบุรุษในขบวนพาเหรด มีการขุดหลุมเพิ่มเติมอีก2หลุมรวมเป็น3หลุมเพื่อใช้เป็นเส้นทางหล่อเลี้ยงชีวิตให้กับคนงาน หลุมแรกใช้สำหรับส่งเสบียง หลุมที่2ใช้สำหรับการติดต่อสื่อสาร และหลุมที่3มีไว้สำหรับการกู้ภัยเพื่อนำตัวพวกเขาออกมา ในขณะเดียวกันซูกาเลตและโกบอลก็เริ่มคิดแผนว่าจะเอาคนงานเหมืองออกมาได้อย่างไร เพราะหลุมทั้งหมดที่มีตอนนี้มันยังแคบเกินไป พวกเขาต้องเจาะรูให้กว้างขึ้นอีกซึ่งประเมินกันว่าอาจต้องใช้เวลานานถึง4เดือนเลยทีเดียว ซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นก้อนหินยักษ์ 700,000 ตันที่ปิดทางเข้าออกอยู่มันคงถล่มลงมาทับเหมืองและคนงานตายไปเสียก่อนแล้ว เพื่อเร่งกระบวนการเจาะและขยายรูในครั้งนี้สุการเรตและโกบอลจึงตัดสินใจใช้กลยุทธ์หลายอย่างพร้อมกันพวกเขาคิดแผนขึ้นมาได้3แผนซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือจากนานาชาติโดยแบ่งเป็น3ทีม3วิธีการขุด โดยทีม A จะใช้แท่นขุดเจาะที่ใช้กันในเหมืองที่เรียกว่า Strata 950 ซึ่งทีมจากออสเตรเลียจะเป็นผู้รับผิดชอบ ทีม B จะใช้เครื่องเจาะแกนอากาศที่เรียกว่า Shalam T130XD รับผิดชอบโดยทีมจากสหรัฐอเมริกา และทีม C จะใช้แท่นขุดเจาะน้ำมันที่ทรงพลังที่เรียกว่า LIC 421 รับผิดชอบโดยทีมจากแคนาดา เมื่อเตรียมการทุกอย่างพร้อมแล้วปฏิบัติการทั้งหมดจะถูกเรียกว่าปฏิบัติการซานลอเรนโซซึ่งตั้งชื่อตามนักบุญผู้เป็นศาสดาแห่งการทำเหมือง หนึ่งในทีมงานภารกิจนี้มีวิศวกรฝีมือดีชาวไทย2คนคือคุณวชิรพงษ์นาคสารีและคุณสมพงษ์พงษ์กัญญาวิศวกรเทคนิคของบริษัท Metalogic Inspection Services ร่วมทำภารกิจด้วย ในขณะที่เครื่องขุดเจาะทั้ง3เครื่องกำลังทำงานกันอย่างเต็มที่นั้นทีมงานอีกทีมหนึ่งก็เริ่มดำเนินการสร้างแคปซูลที่จะใช้นำคนงานขึ้นมา และเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้เจ้าหน้าที่จากนาซาได้ถูกเรียกตัวมาเพื่อให้คำแนะนำแก่กองทัพเรือชิลีในการสร้างแคปซูลดังกล่าว ในที่สุดแคปซูลกู้ภัยที่ชื่อฟินิกซ์3แคปซูลก็ได้ถูกผลิตขึ้นจนสำเร็จ ในขณะที่แท่นขุดเจาะตามปฏิบัติการซานลอเรนโซกำลังพยายามขุดเจาะอยู่นั้น ทุกแท่นขุดเจาะก็กำลังประสบปัญหาการขุดของตนเองทำให้งานล่าช้าไปมากแท่นขุดเจาะบีที่สามารถขุดลงไปได้เร็วที่สุดและลึกที่สุดเกินกว่าครึ่งทางแล้วเกิดปัญหาดอกสว่านหักติดคาอยู่ในหลุมเจาะทำให้ไม่สามารถขุดไปได้ต่อ คนงานเหมืองที่ทราบปัญหานี้ต่างยังคงมีความหวังกับทีม B อยู่มากเพราะมันลงมาได้ใกล้กับพวกเขามากที่สุดแล้ว ดังนั้นแทนที่จะยอมแพ้กับหลุม B และไปเริ่มต้นกันใหม่ทีมวิศวกรทั้งในและต่างประเทศรวมทั้งลอเรนโกบอล ช่วยกันคิดหาไอเดียอื่นขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาการติดขัดในหลุมดังกล่าว ในที่สุดพวกเขาก็พบอุปกรณ์ที่สามารถช่วยดึงหัวเจาะที่ติดค้างอยู่ในหลุมขุดบีได้นั่นคือการนำเอาแม่เหล็กอันทรงพลังที่มีกำลังดูดมหาศาลจากบราซิลมาช่วย พวกเขาจึงประสานความร่วมมือไปยังบราซิลเพื่อขอนำแม่เหล็กดังกล่าวมาใช้ เมื่อได้มาแล้วทีมวิศวกรกู้ภัยทดลองหย่อนแม่เหล็กลงไปในหลุมบี และมันก็สามารถดึงหัวเจาะที่หักคาอยู่ออกมาได้จริงทำให้การขุดเจาะของทีม B สามารถทำงานต่อไปได้อีกครั้ง ในที่สุดหลังจากติดอยู่ใต้ดินเป็นเวลา 65 วัน หรือกว่า 2 เดือน สิ่งที่ทุกคนรอคอยอย่างใจจดใจจ่อก็เกิดขึ้น สว่านในแท่นบีสามารถขยายรูเจาะจนกว้างขึ้น เพียงพอที่ทีมกู้ภัยจะหย่อนแคปซูลฟีนิกซ์ลงไปได้ และปฏิบัติการกู้ภัยก็เข้าสู่ขั้นตอนสุดท้าย ลำดับของคนงานที่จะขึ้นมาได้ถูกกำหนดไว้เรียบร้อยแล้ว และคนแรกที่จะเสี่ยงขึ้นมาก่อน คือโฟร์แมนที่ชื่อฟลอเรนซิโอ อาวาโลส เขาเป็นคนหนุ่มที่มีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ เขาพร้อมที่จะเสี่ยงเป็นคนแรก เพราะหากเกิดอะไรขึ้น เขาอาจต้องติดอยู่ในรูแคบๆ ระหว่างช่องหินนั้นก็ได้ โดยทุกคนที่จะขึ้นมาต้องสวมแว่นดำเพื่อปกป้องสายตาจากแสงสว่างด้านนอก เพราะพวกเขาไม่ได้เห็นแสงสว่างจัดๆมานานมากแล้ว ในระหว่างการดึงอวาโลสขึ้นมา มันก็ไม่ราบรื่นอย่างที่คิด มันติดติดขัดขัดตลอดเส้นทาง ผู้คนต่างสวดมนต์ภาวนา เอาใจช่วยเขาและทีมกู้ภัย แต่ในที่สุดเขาก็สามารถขึ้นมาจนได้ เขาได้รับการต้อนรับและโห่ร้องยินดีจากผู้คนมากมาย และได้รับการต้อนรับจากครอบครัวอย่างอบอุ่น หลังจากนั้นคนอื่นๆก็ค่อยๆทยอยกันขึ้นมาตามลำดับ จนถึงเวลาที่คนงานคนสุดท้ายจะถูกดึงขึ้นมา นั่นคือหัวหน้างานหลุยส์อุซัว และเสียงเชียร์ก็ยังคงดังกึกก้อง ในขณะที่เขาก้าวออกมาจากแคปซูลนั้น เขาได้รับการต้อนรับจากครอบครัว และประชาชนชาวชิลีราวกับวีรบุรุษ การกลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวของเหล่าคนงานเหมืองทั้ง 33 คน จากการช่วยเหลือและกำลังใจของผู้คนทั่วโลกที่เอาใจช่วยชิลี รวมทั้งความร่วมมือร่วมใจจากนานาชาติในครั้งนี้ ถือเป็นการกู้ภัยใต้ดินครั้งยิ่งใหญ่ที่ยาวนานที่สุดเท่าที่โลกเคยพบเห็นมาเลยทีเดียว หลังการรอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์มีนักธุรกิจใหญ่รายหนึ่งบริจาคเงิน 5 ล้านเปโซชิลี หรือประมาณ 350,000 บาทให้กับคนงานทุกคน เรื่องราวของพวกเขาถูกนำไปตีพิมพ์ และสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่อง The 33 หรือ 33 ใต้นรก 200 ชั้น พวกเขาได้รับของขวัญมากมาย และได้รับค่าเดินทางไปยังที่ต่างๆ เพื่อปรากฏตัวและให้สัมภาษณ์ แต่ค่าชดเชยที่แท้จริงที่พวกเขาควรได้รับสำหรับความยากลำบากที่ต้องเผชิญมา กลับไม่มีการปฏิบัติอย่างยุติธรรมในนามของกฎหมาย หลังการสืบสวนเป็นเวลานานกว่า 3 ปี ไม่มีการฟ้องร้องเจ้าของเหมืองซานโฮเซจากการทำเหมืองที่ประมาทเลินเล่อและละเลยระเบียบข้อกำหนดเพื่อความปลอดภัย ทำให้คนงานต้องเสี่ยงต่ออันตรายถึงชีวิต หลังเรื่องราวจบลง พวกเขาได้กลับไปทำงานหาเลี้ยงตนเองและครอบครัวตามมีตามเกิดต่อไป บางคนเลือกที่จะกลับไปทำงานเหมืองเหมือนเดิม เพราะมันเป็นเพียงสิ่งเดียวที่พวกเขาทำเป็น แม้วีรกรรมการกู้ภัยคนงานเหมืองเหล่านี้จะค่อยๆถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา แต่การช่วยเหลือคนงานเหมืองแห่งชิลีนี้จะกลายเป็นตำนานอันทรงพลังของความร่วมมือ ความภาคเพียร การไม่ยอมแพ้และไม่สิ้นหวังของมนุษย์ตลอดไป